ทีกินได้8 ทีอะน้ำอะ กูแดกไป8 ทีหมดเลยอะ เต็มแล้วเต็มอีกอะ
ขี้แดกจริง
ไม่อยากรู้มันหมดป่ะ
เออ มีน้ำอีกปะน้ำฉันอยากกินน้ำแล้ว
จะแดกอีกแล้วเห็นกูแดกว่าข้างบนเนี้ยมีถังใหญ่
กูแดกข้างนอกก็ได้วะ มีเนื้ออะไรกินบ้างวะนะ
มีเหรอมีเยอะแยะ กูปลูกสวนกล้วยบนบ้านดีกว่าตอนนี้พื้นที่มันเหลือ
อ้าวพี่เนื้อไหม้หมดแล้วเนี่ย
จริงไหมล่ะ คนป่ามาคนป่ามา
เออ
โอ้ย มาดิ โอ
กี่ตัว
อีชิ เอาสองตัวสองตัวด่วนด่วน ไอ้ไง ไอ้ไง โอ้ ไอ้สัตว์แม่งเอาเนื้
เดี๋ยวมึงฟื้น
อมาเสิร์ฟ
ก่อเปาก่อเตา
โกเตา
<laughs> พี่ทดไปไอเนื้อไหม้4 ชิ้นน่ะ
อย่าลืมใส่เคย เฮ้ยเอาไปน้ำซุปดีกว่า
<laughs>
เออ
เหี้ยเอ้ย
เอาย่างสี่ต้มสี่แล้วกัน อยู่ดีก็เอาอาหารมาให้กูกิน
เสิร์ฟให้มาให้กูเสิร์ฟซะงั้นน่ะ
เฮ้ยยังไม่ได้ก่อฐานข้างบนเลยว่ะ เราไอ้เตาหลักเนี่ยเราไม่ต้องให้มันดับแล้วนะ
เอออย่าให้มันดับดิ
เออไปก่อไปเก็บหน้าข้างบนเลย ทีมันก่อนั่นยังไงข้างๆอ่ะ
ก่ออะไร
ถ้าใส่แล้วอ่ะเอาที่ใส่ไปด้วยนะกระดูกก่อนแล้วค่อยเนื้อมันจะได้โปรตีนเยอะ มีไม้ป่ะล่ะ เหี้ยเนื้อนี้จะหมดแล้วว่ะอีก2 ชั่วโมงเองเนื้อสมเสร็จอ่ะ กู ไอ้เหี้ยมีดกู เจอละ
พอได้
กูไปแบกซุงก่อนแล้วกัน
พี่ผมมีปรสิต2 ตัว
เออเจอเห็ดแล้วเอามา อ๋อจากยิงนกได้ด้วย โคตรเสียเลยยิงนกแต่ธนูหาย
<laughs> ไม่คุ้มไม่คุ้ม
ไอ้เหี้ยเหมือนได้แค่ปีกเดียวยังไงไม่รู้ มึงมาเอาอะไรอะ
เหตุไม่ไหวแล้ว
นอนเหรอ
ไม่ใช่มันไม่เพิ่มไงพอมีปรสิตอ่ะ โอ้ยดงเห็ด
เจอแล้วเหรอ
เจอละ
เหมือนว่าต้องรอมันขึ้นเลยนะ
เราเก็บทีเกินไง
เราขี้แดกด้วยมันขึ้นไม่ทันหรอก
เฮ้ยพี่ทำไมกินแล้วมันไม่หายวะ
เออมันต้องกินแล้วแหละบางครั้งมันก็ไม่หาย เหมือนกูจะเป็นแผลเลยมึงเนี่ยสู้กับคนป่า จริง อันนี้คนป่าทำอะไรกูไม่ได้แล้ว กูแม่ง professional แล้วไอ้สัส
เย้ ยังเรียกกูอยู่เลย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเจอคนป่าที่กูหนีอ่ะ
เดี๋ยวนี้เจอคนปากก่อเตา
เดี๋ยวนี้มาห้ากูบวกคนเดียว
<laughs>
แต่มีธนูนี่แม่งเก่งขึ้นเยอะเลย
พี่ปลามังกรเต็มเลย
เอาไปย่างดิ
ไม่ผมยังไม่ได้แทงไงผมดำน้ำเจอ
คล้ายๆว่าปลดล็อกเบ็ดแล้วปลามันมาเปล่าวะ เมื่อก่อนไอ้เหี้ยตอนสร้าง ยังไม่มีเบ็ดปลายังไม่มีเลยแม่น้ำบ้านเราอะ
เออแมวเบ็ดมาตกว่ะ
ก็ทำลานยื่นหน้าบ้านออกมากูจะเอาเบ็ดวางอยู่
ไม่หน้าบ้านอะไม่มีป่าเว้ยมันต้องมาอยู่ตรงไอ้เข้อะปลาเยอะ
มี ปลาที่ก็กินได้ที่มึงบอกปลาปิเรนมันไม่ใช่ปลาปิเรนย่านะ
อันนั้นปลานี่บิ๊กพีคอกแบท
มันกินได้นะ
กินได้กินได้
เห็ดได้แล้วใช่ปะกูได้ไม่ต้องเอาไปนะ
ได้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  ต้องนอนสักฉากหนึ่งก่อนนะถึงจะมีกำลัง
เอา กูนอนด้วยเอามา เอายัง
อย่าเพิ่งว่ายน้ำอยู่นอนในน้ำไม่ได้
กูก็ยังนอนในน้ำเลย
หมามันเคยแดกยี่ <laughs> ยังมาอวดอีกนะ
กูไม่นอน กูไม่นอนแล้ว
เรานอน
กูเจอถั่วบราซิลว่ะ
พี่ทำไมที่นอนแล้วน้ำมันร่วงลงมาวะจัด
ไอเพกมึงนอนเลย มึงนอนเลยกูเจอยาบ้า กูกินยาบ้าก่อนโอ้ย3 เม็ดโอ้ยได้อยู่ เต็มเปี่ยม
เออ กูไม่เจอเลยว่ะ
วิ่งได้ทั้งคืนแต่ตัดต้นไม้ก่อน ปุ๋งปังแล้ว
พี่ทำไมที่นอนเราน้ำมันหยดวะ
ไม่หยดจริงๆมันไม่เป็นไร มันต้องมีเตียงด้วยกูเห็นบางคนมันมีเตียงเราเอาคราฟได้ที
ไม่ใช่ผม ไม่ผมงงว่าทำไมเตียงมันหยด
กูก็ไม่รู้ ไม้มาบานเลยว่ะกำลังกลับ โอ้ยมีอะไรต้องสร้างอีกปะ
มี
สร้างเลยครับเลย มึงดูอันโคนดิไปสร้างบนดาดฟ้ามีอะไรสร้างบ้างล่ะ ที่ลมควันเนื้อรู้สึกว่ามันจะไม่ไหม้ปะ
อะไร
คือปล่อยไว้ก็มันไม่ไหม้อ่ะต้องลองดูอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยเนื้อกูย่างไว้อะไหม้แล้วมั้งอ่ะ
เนี่ยมาเกือบแล้วดันปีแล้ว
โอ้ ยกินได้อยู่ มีเดียม
มีเดียว
พีขึ้นไปเก็บถ่านข้างบนเดี๋ยวกูจะยัดไม้
ใครเดินมาพี่เดินมาใช่ไหม
เออ
กูนึกว่าคนป่าซิแซดมาอีกแล้ว พี่เอา
สร้างนี่บนบ้านดีป่าวะ บ้านขี้โคลนอะ
พี่เอานี่มาใส่ก่อนดิ
อะไรอะ
จะได้จุดไฟ
เอาลงไป อย่าทุบบ้านแม่งดีไหมเนี่ยไอ้สัส
<laughs>
เอาเลย เอากระดูกใส่สัก4 อันแล้วก็เนื้อ กินคนละ2กระดองไปเลยนะ
เออ
มีมะพร้าวป่ะน่ะไม่มีน้ำ เดินออกได้แต่เข้าไม่ได้ไอ้สัส
เข้ามาเข้ารูตรงนี้ดิ
เออต้องไปอ้อมนะ
เออก็ลำบากนิดนึง
ก้มเอาก็ได้วะ เอาเหี้ยน้ำมัน เห็นว่ามันเติมได้ลิตรละ15นะเว้ยถ้าเราเติมแบบ อันนึง10มี15เวลากินมันได้ไม่เท่ากันนะเว้ย รู้ใช่ปะ
ก็ต้องเติมให้เต็มดิ
เออให้เติมแบบ ต้องเดิน2-3เที่ยวอะ มึงมี2พลาสติกไม่ใช่เหรอ
บอกว่า เออก็บอกว่าให้คนหนึ่งสองกระติกพี่เดินหลายรอบ
หนัก
ก็เดินเอาแล้วกันงั้นน่ะ
<laughs>
แล้วทำไมกูวางไม่ได้อ่ะ
มึงใส่ 2อันสุดท้ายด้วยดิ
อ้าว เฮียน้ำเมื่อกี้กูไปตักมาหล่นเหรอวะ
แล้วเนื้อมีอีกป่ะเนื้อสุกแล้วนี่หว่าเนื้อเนื้อดิบมีอีกป่ะ
เนื้อดิบไม่มีแล้ว พี่ไปล่าคนป่าพี่ไปเชือดคนป่ามาไว้ไหนหมดอ่ะ
อ๋อนี่ไงมี ก็กูปิ้งไปหมดแล้วมีอันเดียวเองอะเอ้ยมันใส่ไม่ได้แล้วนี่หว่ากระดูกก็คือกระดูกเลย เฮ้ยกินกี่อันอะ
อันเดียว
ทำไมมัน กินไป3เลยเหรอ
อะไร
มึงกินไป3
สามอะไรกระดองเดียว
มึงดูกระดองสิ
โอ้ยเชี่ยกูอีกแล้ว กูผิดอีกแล้ว
กูต้องกินบ้างแล้วเดี๋ยวกูไม่ทัน
<laughs>
เอาเนื้อไปกินปะเนื้อมีเยอะนะ
เออกระดูกอยู่ที่ผมนะ
เนื้อในคลังมีบานเลย อยู่ได้ยันพรุ่งเนี่ย <laughs> เอาพี่คนอันกันนะปะนี่
<laughs>
มันเป็นเศษได้ ทำงานป๋อหน่อย กูมีกล้วยอยู่นะเอา
กล้วยก็มีอยู่
ข้างล่างก็น้ำเยอะนะเนี่ย เก็บทิ้งมาไหมกะลงกะลาเกะกาวอะ
ทำลายไปเลย
เฮ้ยเนื้อไหม้มันกินได้นะเว้ย
ไม่เอาอะ
เออมันไม่ขึ้นโปรตีนนี่หว่ามันเหมือนว่ามันเพิ่มแต่พลังข้างบนนะกูเคยกินอยู่อะ
เนื้อที่ย่าง2 ชิ้นสุกแล้วนะ
มันไม่เก็บถ่านข้างบนอีกเหรอ ถ่านเราต้องใช้เยอะอะคือไม่ต้องให้เตาข้างบนข้างล่างดับอะ
เก็บลงมาดิ เนื้อในนี้มีโอ้โหเฮีย50
ก็คนป่ามาเสิร์ฟสองอันนะเมื่อกี้
<laughs> 12 ชิ้น
แดกน้ำอีกแล้ว
ใครกิน
มึงอ่ะ
พี่กินนะแหมซีดอยู่คนเดียว
อ้าวกูไปโดนตัวกินเหรอวะ
เอ้ยบ้าบ้า <laughs> กินอยู่คนเดียวแล้วมาด่าคนอื่น
กูไม่รู้
แล้วตัดทำไมแต่ที่จะมาใส่ข้างบนนี่
นี่ไง
แล้วซุงหมดอย่างวะน่ะ
เหมือนว่ามันต้องใส่เล็กด้วยแล้วก็ใหญ่โอ้ยเฮียโดนกำแพงบ้าน เฮ้ยสองทีฮะ
<laughs>
เลยล่ม
กูว่าพังงานเนี้ย
นอนไม่ย้ายไปนอนแม่น้ำก็เขาเนี่ยแหละ
<laughs> ขาดอีกบานเลยเนี่ย
อะไรอ่ะ
เอาพี่ทับซุงทำไมอ่ะ
เอาซูมทำอะไรอ่ะ
ก็นี่ไงเนี่ยแบบอีกตั้งเยอะ
อ้าวกูไม่รู้
เฮ้ยเยอะ กูยังเชื่อ
ดูน้ำแม่งขึ้นไปเหยียบไปได้สัตว์
เดี๋ยวก็น้ำสกปรกหรอก
โอ้ไม่เป็นน้ำสะอาดล้างตีนมึงกินน้ำล้างตีนเลย
<laughs>
มึงดูที่อาบน้ำดิ ลงไปยัง
ลงมาแล้ว พี่ไปหาก่อฟืนอีกดิไฟมันจะดับ
มึงดูดิ <laughs> มึงดูกะเรา มึงดูกะละมังไปอาบยังไงวะ อ๋อเป็นจุกอาบอย่างงี้เว้ย
ไหน
เนี่ยมันมีตูดอยู่ข้างล่าง
ไหนกูขอขึ้นไปชมหน่อยดิ
กะละมังอาบน้ำ
ไหน ไหนกระมังน้ำ
จุดนี่ไงเนี่ยที่อาบน้ำโคลน
แล้วพี่ไปสร้างอะไรข้างบนนะ
ไม่ได้สร้างให้ดูเฉย
ไม่ใช่แล้วมันสร้างเสร็จมันเป็นอย่างนี้เหรอ
เออใจสูงมาล่ะ
อ๋อ
หรือ
ก็คือ
ที่อาบน้ำอ่ะไม่เป็นไรเราอาบน้ำคลองอยู่แล้ว
<laughs>
ขาดไม้เยอะมากเลย กูต้องข้ามฝั่งไปแล้ว
โอ้โหนาฬิกายี่ห้อเฮียอะไรวะเนี่ยไม่เคยพังสักที
ดูดิ หลงแค่เนี้ยไอ้เหี้ยแม่งเป็นแผลอีกแล้ว
ก็พี่ลงทีละ3ชั้นรวดเลยเปล่า
ไม่กูลงทีละขั้นปึ๊กลองลงดูดิ
ก็เนี่ยผมไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่กูเป็นวะสองรอบเลย
ขาเบาบางเราอะ
ไอ้เหี้ยกระดูกเปาะ ให้เคงับสักทีมั้งไงสัส
<laughs>
เอาอะไรอีกปะกูตัดไม้นะ
ซุปกระดูกมี3อันนะ
ไว้ก่อน ผ้าพันแผลไม่ต้องใช้แล้ว ปล่อยผ่านไม่ได้แล้วไอ้สัส
ในคลังก็แยะ
เอาออกมา10 อันแล้วนะ
พี่เอาบอก10 บาทเลยเหรอ
ก็เดี๋ยวคางกูอยู่มา10
เหี้ย
อันละ ก็นอนทีก็ทีละ3ทีละ4อ่ะ ไอพีตรงบันไดที่เราขึ้นชั้นนั้นนะเราต้องปิดไปเลยนะเว้ยชั้น3อ่ะเราต้องย้ายรูใหม่ เพราะเรามีรูอยู่แล้วเห็นปะ
รู้ไหนวะ
รูบันไดอีกฝั่งหนึ่งใกล้ๆที่กินน้ำอ่ะ เราต้องเอาออก ทุบไปเลยก็ได้ ทำอะไรอ่ะ
จะไปเอาไม้เนี่ยจะจุดเตาที่3
นี่กูเอามาแล้ว
อ๋อ
ไปผสมโคลนดีกว่า ข้างบนยังไม่ได้ทำนั่นเลย ชั้น3อ่ะมันมีโคลนครึ่งหนึ่งอยู่อ่ะ กูโปะไปได้แค่2 อันนึง เอาไว้ไหนเนี่ยห้องซุนอ่ะเอาข้างบนหน่อย
อะไร
ห้องซุนเอาไว้ข้างบนเหรอ
ไปข้างล่างดิท่อนซุงเหรอท่อนซุง เอาไม้ธรรมดาก่อนก่อกองไฟข้างในก่อนดี
แป๊บนึงเราโดดมีแล้วที่ตัวมีเอ้ยข้างบ้านมีหอกอันนึงตรงนั้นน่ะเห็นปะเอาไปเก็บในบ้านดิมันมีที่วางหอกอยู่นะ ประดิษฐ์ดิ
ก็วางไว้ก่อนแล้วกันแล้วค่อยทำที่วางหอกย้ายไปย้ายมาเต็มบ้านแล้วหอกอ่ะ
คนป่าเอามาให้เสิร์ฟทุกรอบเลยแต่
<laughs>
สามเตาเลยเหรอเยอะไปปะเนี่ย
สามเตาเลย
ก่อนอะไรเยอะแยะ
โอ้โหสองเตายังกินไม่ทันเลยกูเนี่ย
ไม่ใช่ถ้าเราไม่ได้เราไม่มีเนื้ออย่างเงี้ย มันเหมือนไฟมันวิ่งไอ้นี่ไว้มันเปลืองถ่านนะ
ก็ไม่เป็นไรมีที่ทำฟานแล้วว่ะ
เปลืองสองเตาพอแล้วมั้ง
สามไปเลย
พอเต
จัดการอีกเตาหนึ่งอ่ะ
าสี่มันก็ย่างไวอยู่นะเนื้อ
เชื่อไอ้เรื่องดิไล่แค่สามตัวทีนึงก็หมดแล้ว
ไอเรื่องพาไม้หมดเลยเด้ โซนนี้ก็ไม่มีไม้แล้วเห็นไหมนะ
เฮ้ย พี่ ทานหมด
<coughs> ขาดคนอันนึงอ่ะจุดไฟแล้วเนี่ย นี่เราขึ้นรูนี้พอแล้วรูนั้นเราต้องทุบออก ถ่านที่กูมีเยอะ
ไปผสมเลย เอาชั้นหนึ่งให้เสร็จก่อนนะชั้นหนึ่งเหลือประมาณสัก3-4ก้อน
พอกูจะวางโคลนฝนเสือกหยุดอีเวน <laughs> ผสมด้วยปะผสมเลยเปล่ามาดูนี่เถอะ
ไปไหนวะนะ
เอากล้วยไปกินปะ
มีอยู่
พูดปุ๊บก็แดกปั๊บเหมือนยุยังไงไม่รู้
<laughs> ก็ลืมมันมีกล้วยเดือนเน่า
เต็มไม่เต็มก็แดกลูกเดียว
แอ
เนี่ยเห็ดเนี่ยไม่เก็บแล้วพอไม่มีมั้งหาไม่เจอ
เออ เหี้ยพอกูไม่ใช้แต่ขึ้นข้างๆเลย พี่ไม่วางให้มันดีๆอ่ะโอ้โหอยู่ดีวางเนี่ย
อะไรอะถูกแล้วนี่ไงก็มาเก็บเนี่ย
วางเป็นกองนี้เรา
กูครับหลังบ้านแล้วกัน
บอกว่าประตูยังไม่เสร็จเลยไปครับหลังบ้านเนี้ย
ประตูไหนอะข้างบ้านเนี่ยนะ
ประตูเซเว่นเราอะ
หน้าบ้านเหรอวะ
เออประตูเซเว่นข้างซ้ายอะยังไม่เสร็จ
บล็อกเดียวมาคู่ก็เสร็จแล้วเนี่ย
เสร็จปะ
อันเนี้ยเดี๋ยวอันนี้ โคตรเยอะเลยสัส
<laughs> เต็มไปหมด
อันเนี้ยเนี่ยต้องมาทุบบันไดข้างบนออก
พี่อย่าเพิ่งเข้าไปมีก้อนหนึ่ง
ไปหลังบ้านก่อนทางนู้นไอ้ตรงที่มันเป็น เชื่อมกับชั้นสามอ่ะไอ้ เอาเก็บไว้ก่อนก็ได้พี่ข้างบนเนี่ย พอเราทุบหลังคาเราเอาบันไดนี้ออก
ไหนอะ
เนี่ยบันไดตรงเนี้ยแม่งใช้เราขึ้นบันไดนู้นอยู่แล้ว เฮ้ยนี่ไงโคนกูลืมเลยว่ะไหนก็เอามาแล้ว
ขึ้นบนไหนไหนวะ
บันไดซ้ายเรามีอยู่แล้วไง เห็นป่ะเรามีสองบันได งงไหมเนี่ย
ไม่งง
คือจะเอาบันไดตรงนี้ออก พื้นที่มันจะได้เหลือไงได้ปลูกอะไรได้
พี่แล้วคนพี่อยู่ไหนอะ
ใส่นี่ไปแล้วปิดฝานี่ไป
อ๋อมันต้องใส่ทุกครั้งเลยเหรอ
เออ ปิดแค่อันเดียว อบไงคล้ายกันฝนไง ปลูกต้นกล้วยบนบ้านสองต้น
แล้วแต่
เฮ้ยพี ตรงนี้จะทำยื่นออกไปได้ปะ ไม่น่าตีโคนตรงนี้เลยวะ อันเนี้ยเอออันนี้ออก
ข้าง บนมันเป็นไผ่ใช่ไหม เสาอะ
กูนึกออกแล้ว
โหล
ทำแผนไงดี ยื่นนี้ออกไปได้ปะตรงเนี้ย นะฮะจะปลูกต้นไม้ไว้ข้างบน
เพื่ออะไรวะ
เอาต้นกล้วยปลูกทิ้งไว้มีเมล็ดอยู่ไม่เอาวะ เราจะทำอะไรเราก็ช่วยดูเด้
ปลูกส้มดีกว่ามั้งส้มธัญญาหารเยอะ
เออมันต้องปลูกนะ เนี่ยเป็นโซนเนี่ยโซนของคิดเนี่ย สี่บล็อกเลยเนี่ย ไอ้พื้นที่นี้ก็ปลูกได้เนี่ยพี่ ไม่ได้ใช้เลยเนี่ยข้างล่างเนี่ยปลูกปะล่ะ
จัดซะ
แต่มันต้องขึ้นลงบันไดทุกครั้งอะ เอาไอ้นี่ออกปะล่ะ อันเนี้ย ได้ยินกู